ผู้มาก่อนกาลผู้จัดดังลงคลิปโยเกิร์ตผู้หญิงที่เจ็บปวดชีวิตคู่โลกสองใบเจ้าตัวยังมาคอมเมนต์ ขนลุกกันเป็นแถวผู้มาก่อนกาลนกจริยาผู้จัดละครดังลงคลิปโยเกิร์ต ผู้หญิงที่ได้รับความเจ็บปวดชีวิตคู่โลกสองใบทิ้งแหวน เหยียบหน้าคนนอกใจเพลงก็โดนมากเจ้าตัวถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ แซ่บมากผู้จัดละครคนดังนกจริยาโพสต์คลิปทีเซอร์ละครลมเล่นไฟที่มีโยเกิร์ตณัฐชาร่วมแสดงด้วย ในละครเป็นฉากที่ โยเกิร์ตรับบทเป็นเพื่อนเชอรี่เข็มอัปสรนางเอกของเรื่อง ขณะโยเกิร์ตถูกนอกใจจับได้ผู้ชายมีโลกสองใบ โดยนกจริยาโพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นแนะนำตัวละครว่าฝนรับบทโดยแอดโยเกิร์ตณตาชา ผู้หญิงที่ได้รับความเจ็บปวดจากชีวิตคู่และโลกสองใบ เธอจะไม่ยอมรับสิ่งนี้และพร้อมจะเดินจากไปต่อสู้ด้วยตัวเองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลมเล่นไฟ ในฉากนี้โยเกิร์ตกำลังด่าฝ่ายชายที่อยู่กับหญิงอื่นที่นอกใจพร้อมทั้งร้องไห้ออกมาทั้งยังมีฉากแซบเหยียบหน้าผู้ชายที่นอกใจและเขวี้ยงแหวนทิ้ง ขณะที่หนึ่งณรงค์วิทย์เข้ามาคอมเมนต์อุ้ยเพลงนกจริยาเข้ามาตอบว่าก่อนการไหมคะได้แต่ให้กำลังใจทุกคนซึ่งหนึ่งณรงค์วิทย์ก็บอกว่าน้องยังตกใจอยู่เลย ด้านโยเกิร์ตก็เข้ามาคอมเมนต์อีโมจิเศร้าโดยนกจริยาเข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยการส่งหัวใจให้รัวๆด้วยด้วย ท่ามกลางคอมเมนต์รอชมและคอมเมนต์ถึงเรื่องราวนอกจอด้วยและคอมเมนต์ถามผู้จัดดังเป็นหมอดูหรือเปล่าแถมสะดุดกับเพลงโดนมากด้วยอาทิ เป็นหมอดูเปล่าคะแม่นกผู้มาก่อนกาลของเพลคนนั้นน่าจะโดนฟาดแบบนี้มาถูกที่ถูกเวลาช่างคล้ายคลึงกับชีวิตจริงจังขนลุกเลยค่ะ เพลงคือใช่มากค่ะอยากฟังเต็มๆเลยรอชมค่ะน้องสวยและแสดงได้ดีเยี่ยมในทุกบทบาทค่ะขอให้ละครปังๆนะคะเป็นต้น